ขวัญเอ้ย มาเจอเห็ดดอกแรกนะคะ พ้อเห็ดแล้วจ้าพี่น้อง เห็ดดอกแรก จักเห็ดอีหยัง อีหยังนายเหมย ฮะ
อีหยัง
ตัวอันนั้นตัว ฮะ ตัวตะกรวด ตัว
บ่ ไปตำมาบ่ ไหน
แน่นอนน่ะ
ไปตำมาแบบ
แล่น
แล่นบ่
แม่นบ่ตา
ฮะ
แล่นแม่นบ่
อยู่เหีย
แล้ว
อุ้ย ดอกงามจ้ะล่ะ
นั่นแหละ ให้อยู่
โดนเหลืองด้วย
ให้อยู่เป็นเพื่อนกัน
เออ ให้ผึ้ง
ฮะ
มันได้เห็ดผึ้งอีหยังสีม่วงๆน่ะพี่จิ๊บ
มาเก็บเห็ดหรือมาถ่ายคลิป เจอเห็ดอีกแล้วหนึ่งดอก มาเก็บเห็ดหรือว่ามาถ่ายคลิป นี่ ดอกบางงามเลยจ้า สดๆ ใหม่ๆ เลย พี่น้อง พ้อเห็ดแล้วจ้า ว้าย มันอยู่กับกิ้งกือจริงๆ ด้วยพี่ทิพย์ เออ นี่หนึ่งดอก วางไว้ก่อน นี่ สองดอก สามดอก สี่ดอก
กิ้งกือแย่งเรา ไม่ใช่เราแย่ง พี่น้องคะ
เห็นมีแต่ดอกใหญ่ๆ สามดอก แต่ว่ามันเฒ่าแล้ว อุ้ย ดอกนี้ยังไม่เฒ่าได้อยู่ นี่ นี่ อันนี้เฒ่าละ ป๊าด ใหญ่แฮง
เด้อค่ะพี่น้อง
พูด พี่น้อง งามแฮงเห็ดดอกนี่ ใหญ่ขู่หลูอยู่ จักเห็ด โอ้ โอ้ โอ้ย สวยงามมากเลยจ้า เพื่อนมันค่ะ เจอเพื่อนเห็ดแล้วนี่ พ้อเพื่อนเห็ด ดอกใหญ่งามแฮง โอ้ สอง ฮะ แม่น กะขอ 20 ดอก
คือพ้อเห็ดขากระโบกระเบ ถ่ายรูปแม่
ป๊าด แม่นบ่
มาถ่ายรูปแล้วครูแวว หาหัวดอกอย่าเพิ่งถอน ถ่ายรูป
เอามาถ่ายรูป
บ่ไม่หาหัวดอกเนี่ยเก็บ
ขอ 30 ดอกได้นี่ ป่านี่
โอ๊ย แม่ค่อย
ป๊าด พี่น้องเต็มเลยค่ะ
เดี๋ยวจะแหวะดูค่ะ เออ ขอ เอา บ่แย่งดอก บ่แย่งดอกเนี่ย
ปาด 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 ดอกใหญ่แฮงพี่น้องจ้า
โอ้ เห็ดเผิ้ง
แม่น นี่มันจะมีเพื่อนอยู่ใดนี่ เออ ดอกใหญ่งามมากเลย หมากไม้ป่าจ้า หูบอหมากอีหยังคะ